ตอนนั้นคุณเป็นไงบ้าง
ตอนนั้นฉันกลัวมากอยากผลักเขาออกไปแต่เขากอดฉันไว้เขาบอกว่าเขาชอบฉัน ต่อมาฉันเจ็บมาก ฉันไม่สนใจเขา ฉันผลักเขาออกแล้วก็รีบหนีออกมา
ศาลที่เคารพ จากผลการตรวจร่างกาย พบเส้นใยเสื้อผ้าอยู่บนกางเกงในที่ลู่จือหมินสวมใส่ในวันนั้นเป็นเส้นใยชนิดเดียวกับเส้นใยบนกางเกงที่จำเลยสวมใส่หมายความว่าเป็นไปได้ว่าจำเลยสัมผัสกับกางเกงของตัวเองเป็นเหตุให้เส้นใยติดอยู่ในเล็บ ตอนเขาสัมผัสกางเกงในของลู่จือหมินจึงติดอยู่บนกางเกงใน
ศาลที่เคารพ การอวยพรคนรัก ลู่จือหมินส่งให้ลูกความของดิฉันขอให้พยานดู คุณจำการอวยพรใบนี้ได้ไหม
จำได้
คุณส่งให้จำเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณเขียนว่าไงช่วยอ่านให้ฟังหน่อย
รักเธอไม่มีหมด
วาดหัวใจสองดวงด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องการจะบอกอะไร
เธอกอดผมไว้แน่น ผลักผมให้นอนบนเตียง เธอนอนทับผมเธอจูบผม เธอพูดว่า ครูเฉินฉันชอบครูมากฉันชอบครูจริงๆ ครูอย่าเห็นว่าฉันเป็นเด็กได้ไหม
ตอนนั้นคุณแสดงอาการยังไง
ผมผลักเธอออกบอกว่าอย่าทำแบบนี้อย่าคิดฟุ้งซ่านแต่ว่า
ฉันพูดต่อไป
เธอจับมือผมไว้แน่น เอามือผมล้วงไปในกระโปรงของเธอ
ตายตายจริงเหรอ
ให้ผมลูบคลำท่อนล่าง
ฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำเขาพูดโกหก
นี่
ทุกคนอยู่ในความสงบ
จากนั้นเป็นยังไง
ผมรีบออกจากห้องพยาบาล
จือหมิน จือหมิน
放开一些理智，重新开。